สวัสดีครับ ผมจะมาเล่นเกม Minecraft อันนี้แมปที่ผมดองเอาไว้ตั้งหลายอาทิตย์แล้ว ผมสร้าง นี่โหมดมันจะโหลดนานนิดนึง หัวโล้นเต็มเลย โอเค เผาไฟ เดี๋ยว infinity มันยิงไม่ได้วะ โพสอ๋อ มันชื่อว่าโพส ซอมบี้ โอ้ยยังไม่โดนอีก ทำไมตัวนี้มันแปลกๆ เฮ้ย มันมีเด็กขี่หลังว่ะ โอ้ยไม่แล้ว เราไปดูกันอีกแมปกันดีกว่า อีกแมป ทำไมมันแมปเป็นแบบนี้วะ นั่นคือตัวละครของผมเป็นยักษ์ไปแล้ว แมปบ้านเบดล็อก สร้างหมดแล้ว แค่นี้ มี